สวัสดีนะครับ ร้านจอยแพดมาเนียนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวจอยตัวนี้นะครับ ก็มีชื่อว่าจอย HandJoy นะครับ มาในกล่องสีขาวกระดาษนะครับ ธรรมดาเรียบๆนะครับ แล้วก็ตัวจอยจะอยู่ด้านในนะครับเดี๋ยวเปิดกล่องมาดูเลย ในกล่องนะครับก็มีแค่คู่มือนะครับสายชาร์จนะครับ เป็นไมโคร USB แล้วก็ตัวจอยแค่นี้ครับ กล่องไม่มีอะไรมากเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวจอยกันนะครับ ตัวจอยก็มีขนาดที่ค่อนข้างจะเล็กนะครับ ประมาณแค่ฝ่ามือนะครับ จุดเด่นของรุ่นนี้นะครับ ก็คือว่ามันจะสามารถใช้การยืดออกแบบนี้นะครับ เพื่อเอาไว้เล่นเกมแนว แบบเหมือนกำลังจับ PSP อะครับ แล้วก็จุดเด่นอย่างหนึ่งคือมันสามารถหนีบแนวตั้งได้นะครับ เวลาหนีบแนวตั้งก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนมากเกมแนวตั้งที่ใช้เนี่ยก็จะมีแค่พวก เกมแนวยิงนะครับ เป็นพวกเกม Emulator เกมยิงทั้งหลายแหละ แล้วก็เกมของ Nintendo DS อะไรพวกนี้นะครับผม เกมแนวยิง นี่นะครับ ถ้าเป็นอยู่แนวตั้งก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ถ้าแนวนอนก็จะยืด ได้แบบนี้นะครับ มันก็ดูสวยงามดีนะครับ แต่ผมว่ามันจับไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ เพราะว่ามือมันยืดออกไปไกลมากเลยครับ ตามหลักถ้าเกิดว่าจอยมันอยู่ลักษณะ อยู่บนมือแบบเนี้ย มันจะถนัดมากกว่า แต่ว่าพอยืดออกไปไกลๆเนี่ย มันจะได้ความเหมือนความสวยความเท่อย่างเดียว มันจับไม่ถนัดเท่าไหร่ แล้วก็มาเดี๋ยวมาดูรอบๆตัวจอยนะครับ แต่ว่าข้อดีอย่างหนึ่งคือมันค่อนข้างที่จะเล็กนะครับ เล็กพกพาได้แค่ประมาณฝ่ามือนี่เอง ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ มาดูตัวจอยบ้างนะครับ ด้านบนเนี่ยมีปุ่ม R1 R2 ตรงนี้ R1 R1 ตรงนี้นะครับ แล้วก็ L2 ตรงนี้ ด้วยความที่ตัวจอยมันเล็กนะครับ มันก็อะไรๆมันก็เล็กไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นปุ่มตรงนี้นะครับ แล้วก็อนาล็อกเนี่ย จะเห็นว่ามันเล็กนิดเดียวเองครับ เวลาสั่นแรงๆเนี่ย มันจะแบบ ไม่ค่อยทนไม้ทนมือเท่าไหร่ อันนี้คือเป็นข้อเสียของมันนะครับ และปุ่มเนี่ย มันก็จะเล็กเล็กมากครับ เทียบขนาดกับนิ้วโป้งดู เนี่ย เวลากดเนี่ยมันก็จะแบบ เล็กไปพอสมควร ข้างนี้เหมือนกัน ลองเทียบดูนะครับ นี่นะครับ คือมันจะโยกแบบไม่ค่อยแข็งแรงครับ มันจะบอบบางนิดนึง แต่อันนี้ก็โอเคพอใช้ได้นะครับ มีปุ่ม Select Start นะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ไม่มีอะไรเลย ก็จะมีช่องชาร์จอยู่ด้านบน ตรงนี้นะครับ แล้วก็ มีโหมดว่า จะ Apple หรือ Android นะครับ ซึ่งตัวเนี้ย มันจะสามารถเล่นได้ทุกเกมบน Android เลยนะครับ ส่วน Apple เนี่ยจะได้แค่บางเกม อันนี้เราจะมาพูดถึงในส่วนของ Android ก่อน แล้วก็ตรงนี้จะมีเป็นช่องชาร์จอยู่ตรงนี้นะครับ ใช้หัว Micro USB ก็คือเหมือนโทรศัพท์ทั่วไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการต่อกันนะครับ ในส่วนของวิธีต่อนะครับง่ายๆนะครับแค่เลื่อนสวิตช์ ด้านล่างนะครับไม่ต้อง X ต้อง Home เลยนะครับด้านสวิตช์ด้านล่างนะครับ ตรงนี้นะครับไปที่ฝั่ง Android นะครับแล้วก็ไฟมันจะกระพริบเท่านี้ที่มือถือเราก็กดสแกนค้นหาบลูทูธได้เลย หลังจากที่เจอบลูทูธแล้วนะครับกดเชื่อมต่อนะครับก็จะเจอชื่อนี้เลยนะครับ HandJoy ตรงนี้นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวมา test เล่น ROV ให้ดูนะครับผมว่า เวลาใช้เล่น ROV มัน ก็เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวลองดูกันเลย ก็เข้าเกมกันมาเลยนะครับ ROV อันนี้ จะหนีบก็ได้นะครับหนีบได้วางแบบนี้ก็ได้หรือว่าจะวางนี้ก็ได้อันนี้ผมขอเป็นวางเล่นละกันจะได้เห็นชัดๆนะครับ แบบนี้ ตัวนี้สามารถเล่น ROV ได้โดยไม่ต้องรูทมือถือเลยนะครับผม นี่นะครับ
Who can withstand the arrows of Apollo?
ลื่นไหลติดมือไม่มีดีเลย์เลยนะครับ เดี๋ยวลองเล่น ROV ให้ดูสั้นๆนะครับผมก็เราใช้อนาล็อกซ้ายในการเดินนะครับใช้ปุ่ม B ในการโจมตีธรรมดานะครับ
The sun's power is limitless!
อย่างนี้นะครับ
Limitless!
สามเมนูล่างนะครับ recall กับฐานนะครับให้กดเป็นอันซ้าย อย่างนี้นะครับแล้วก็ heal กดลง วิ่งเร็ว sprint นะครับกดขวาอย่างนี้ คือ3ปุ่มนี้สามารถตั้งได้นะครับว่าจะเอาเป็นยังไงแล้วก็3 skill นี้นะครับ skill แรกกด L1 เราสามารถเล็งได้นะครับเล็งได้หมดเลย <coughs> เดินถอยหลังแล้วเล็งก็ได้ อันนี้มาดู skill 2นะครับ อย่างนี้นะครับ
My arrow shall illuminate this dark world.
ใช้อนาล็อกขวาในการควงหมุนเล็งทิศทางนะครับ อิสระเลยครับ
Who can withstand the arrow of Apollo?
ใช้ขึ้นในการพลิกของนะครับ
Not so fast.
Tower has been destroyed. The sun's power is limitless! Limitless!
ก็ในส่วนของ ROV นะครับ ก็รีวิวสั้นๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปลองดูเกมอื่นดูก็บ้างนะครับ ผมว่ามันเล่นเกมไหนได้บ้างอีก เกมต่อไปนะครับ เป็นเกม Crossfire Legends นะครับ ก็คล้ายๆกับ Crysis นะครับ เดี๋ยวมาลองเล่นดู อันนี้ตั้งไว้แบบยิงออโต้นะครับ คือเจอศัตรูแล้วก็ยิงเลย ใช้ปุ่ม Y กระโดดนะครับ ก็ให้ดูกันคร่าวๆประมาณนี้นะกันก็คือ สรุปนะครับ จุดดีข้อดีข้อเสียของจอนี้นะครับ ข้อดีคือมันขนาดค่อนข้างเล็กนะครับ พกพาง่ายครับ เพียงฝ่ามือแล้วก็สามารถหนีบมือถือแนวตั้งได้นะครับ ซึ่งไม่มีรุ่นไหนทำได้ที่สามารถหนีบแนวตั้งแล้วเอามาชิดกันได้แบบนี้นะครับผม ถ้าเป็นจอยตัวอื่นเนี่ย อย่างเช่น อย่างถ้าเป็นจอยตัวอื่นที่มันหนีบแนวตั้งได้นะครับ อย่าง iPega 9055 เนี่ย มันก็คือหนีบแนวตั้งได้เหมือนกัน แต่ว่าตัวจอยมันไม่ได้เข้ามาชิดกันจนสุดเหมือนกับตัว HandJoy นี้นะครับ ตัว HandJoy มันชิดมาจนสุดเลย มันก็ทำให้แบบ มัน ค่อนข้างที่จะพกพาง่ายกว่า ประมาณนี้นะครับ มันก็จะอยู่ประมาณนี้ ก็ดูสวยดีเหมือนกัน แล้วก็เวลาเนี้ยข้อเสียของมันคือ ข้อเสียของจอย HandJoy นะครับ ก็คือปุ่มอนาล็อกเนี่ยมันค่อนข้างเล็กมากเลยครับ แล้วก็ทำให้มันกดแบบ คือถ้ากดแบบรุนแรงเนี่ย มีสิทธิ์ที่มันจะพังได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าตัวอนาล็อกเนี่ยมันเล็กแค่นี้เอง แล้วก็ค่อนข้างที่จะโยกง่ายนิดนึง วัสดุก็ถือว่าธรรมดานะครับผม แล้วก็ไม่มีอะไรมากครับผม ก็ แต่ว่าข้อดีอย่างหนึ่งคือมันสามารถเล่นได้ทุกเกมบนมือถือเลยนะครับ จะเป็น crossfire จะเป็น ROV หรือว่า mobile legends อะไรเงี้ยได้หมดเลยนะครับ ยังไงใครสนใจตัวจอย HandJoy นี้นะครับ ก็สามารถสอบถามได้เลยนะครับ ที่ไลน์ ที่อยู่ใต้คลิปนี้นะครับผมยังไงวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ